สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกอสังหากับดิฉันรัตนาเอิบอิ่มค่ะ และวันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากคุณชัยรัตน์ชูประภาวันกรรมการผู้จัดการบริษัทวงบาเดอร์อินเตอร์เทรดจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มประหยัดพลังงานกรองแสงภายใต้แบรนด์แมกมานะคะ ส่วนทิศทางการบุกตลาดหลังจากนี้จะมีความดุเดือดขนาดไหน เดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์แบบเจาะลึกมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ข้างๆกับคุณชัยรัตน์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณชัยรัตน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากให้คุณชัยรัตน์พูดถึงภาพรวมตลาดฟิล์มในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ
ครับ ตลาด <coughs> ภาพรวมของตลาดเนี่ยของปีนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะอย่างที่เรารู้ว่ามันมีเรื่องของภาษีรถคันแรก
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนแรกเรานึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้เยอะพอสมควร
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วมันมาติดตรงที่ว่า
การส่งมอบรถอือฮึ
มีใช่เรื่องการส่งมอบรถมีการยอดจองเยอะจริงแต่ว่าลูกค้าหลายๆรายกว่าจะได้ก็ไปถึงปีหน้า
อือฮึ
นะครับก็
อืมค่ะ
ก็จะยังไม่ไม่เยอะเท่าที่คาดการเอาไว้ แต่ว่าก็ก็คือเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
ค่ะแล้วในส่วนของแมกมาเองนะคะเป็นไงบ้างคะสิบเดือนที่ผ่านมา
ครับยอดเราก็เราก็ตั้งเป้าไว้โตก็คือก็สามารถถึงได้
ค่ะ
เพราะว่าก็ก็ก็ไม่ยากเพราะก็โตตามตลาดของรถยนต์ในในในส่วนหลักอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่สัดส่วนของรถยนต์กับอาคารเป็นไงบ้างอะคะ
สัดส่วนของรถยนต์เนี่ยก็ยังเป็นสัดส่วนที่เยอะมากอยู่นะครับ ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์กับ
อือฮึ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นของอาคาร
ค่ะ
ครับ ซึ่งเพราะว่าอาคารเนี่ยจะ
อืม
จะจะมีก็จะอยู่ในกรุงเทพ
อือฮึ
ซะส่วนใหญ่ครับ
พูดถึงว่าตลาดอาคารนี่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักคือการทำตรงนี้เรามีการทำตลาดยังไงบ้างอะคะ
ก็ตลาดอาคารใช่คนคนยังรู้จักน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยด้วยสภาพของอากาศ
ค่ะ
ที่มันร้อนขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
อ่าอย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้า จะจะมีการเปลี่ยนทั้งฟิล์มรถแล้วก็ถ้าบางคนที่อยู่บ้านเยอะหรือว่าออฟฟิศสำนักงาน
อือฮึ ค่ะ
ช่วงนั้นก็จะมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการติดฟิล์มกันเยอะ
อือฮึ
มากขึ้นแต่เราก็จะสังเกตว่าจริงๆแล้วตลาดอาคารมันมันโตตามธรรมชาติของมันในระดับหนึ่งในเรื่องของ ความร้อน
อือฮึ
นะครับในเรื่องของอุณหภูมิที่ที่สูงขึ้นทุกทุกปีแต่ว่าในในในการทำตลาดของเราก็คือเราก็พยายามสื่อสารกับกลุ่ม
อือฮึ
ลูกค้าที่เป็นทางด้านอาคารให้มากขึ้นพยายามที่จะให้ความรู้ว่าจริงๆแล้วฟิล์มไม่ได้ติดได้แค่รถอย่างเดียวนะครับแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
ม่านม่านที่ติดตามบ้านเนี่ย
ค่ะ
กับฟิล์มเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าม่านเนี่ยจะเหมาะกับการใช้ตอนกลางคืน
อือฮึ อือฮึ
ส่วนฟิล์มเนี่ยจะจะใช้กับตอนกลางวันก็คือถ้าเราใช้ฟิล์มตอนกลางวันเนี่ยม่านเราไม่ต้องปิด
อือฮึ
พอเราไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิดม่านแล้วเนี่ยแสงในห้องก็ยังสว่างอยู่ไม่ต้องเปิดไฟมันก็จะช่วยในเรื่องของ
อือฮึ อือฮึ
การประหยัดพลังงานได้อย่างจริงๆนะครับส่วนกลางคืนก็ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็ยังต้องใช้ม่านอยู่
อืม อือฮึ
นะครับ
เห็นว่าตอนนี้เรามีการติดต่อกับทางบริษัทติดผ้าม่านด้วยอะไรด้วย ตอนเป็นไงบ้างคะ
คือคืออย่างนี้ครับพอดีว่าอย่างที่บอกไปว่าตลาดของงานอาคารมันสูงขึ้น
อือฮึ
โดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ อย่างคอนโดที่ติด ที่เคยมองแต่ว่าติดผ้าม่านเนี่ยลูกค้าก็เริ่มเริ่มที่จะ
อือฮึ
รู้แล้วว่าน่าจะต้องติดฟิล์มไปควบคู่กันแล้วก็คือตัวจากเดิมที่เรามีตัวแทนเป็นในกลุ่มของร้านประดับยนต์ที่จะเน้นไปทางเรื่องรถยนต์อย่างเดียวเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นว่าจะเริ่มมีตัวแทนที่ทำเกี่ยวกับพวกผ้าม่านวอลเปเปอร์
อืมอือฮึ
แล้วก็ลูกค้าของเขาเองเนี่ยเริ่มถามหาฟิล์มด้วยเราก็เลยจะมีกลุ่มของร้านที่ทำผ้าม่านเนี่ยต้องการที่จะมาเป็นตัวแทน
อือฮึ ค่ะ
ของฟิล์มด้วยเหมือนกันครับ
อือฮึ แล้วถ้าพูดถึง dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนี่ของเรา ปัจจุบันมีมากน้อยแค่ไหนอะคุณคุง
ตอนนี้ถ้าทั่วประเทศก็มีอยู่ประมาณสองร้อย อ่าสองร้อยเจ้านะสองร้อย dealer ครับ
อืม ก็คือทั่วประเทศ
ครับทั่วประเทศ
ค่ะ เดี๋ยวอยากให้พูดถึงเห็นว่า อ่า มีการ rebranding ใหม่ตรงนี้นี่เราต้องการสื่ออะไรอะคะ
ก็ตอนนี้คือเรียกว่าเราเรามีการเปลี่ยนคำจำกัดความและกันของคำว่าฟิล์มกรองแสง
ค่ะ
มาเป็นคำว่าฟิล์มประหยัดพลังงานเราต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วฟิล์มกรองแสงเนี่ยเราใช้กันมา
อือฮึ
เกินสามสิบปีแล้วแล้วก็ในช่วงแรกๆที่ฟิล์มกรองแสงออกมาเนี่ย
อือฮึ
เขามีคุณสมบัติแค่เรื่องของการกรองแสงเพราะว่าเขามีสีเข้ม
อือ อืม ค่ะ
แล้วก็ลดลดแสงเป็นหลัก
อือฮึ
แต่ด้วยเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีทั้งเรื่องของประหลอดเข้ามาช่วยลดรังสี
อือฮึ
ยู วี มีเซรามิกเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาลดความร้อนโดยที่ไม่กวนสัญญาณพวก จี พี เอส Easy Pass ต่างๆ
อือฮึ
คือ เรามองว่าคำว่าแค่กรองแสงเดียวเนี่ยมันล้าสมัยไปแล้วมันจริงๆมันต้องมองว่า
อือฮึ อือฮึ
สินค้าตัวนี้มันเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มของเรื่องการช่วยการประหยัดพลังงานด้วยเราก็เลยเป็นลักษณะของการ
อือฮึ
เปลี่ยนคำจำกัดความคำว่าฟิล์มกรองแสงจากนี้ไปเราใช้คำว่าฟิล์มประหยัดพลังงานแล้วเราก็เปลี่ยน
อือฮึ อืม
โลโก้ของของตัวแบรนด์เรา Maxma เนี่ยเราก็จะจากเดิมที่เราใช้คำว่า
อือฮึ
Window Film เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า
ค่ะ
Eco
อือฮึ
Eco ที่หมายถึงเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเป็น Eco Film นะครับ
อือฮึ ค่ะ จากการ rebrand ครั้งนี้นี่เราคาดหวังอะไรจากตรงนี้บ้างอะคะคุณชนะ
ก็เราคาดหวังว่าเราจะสื่อสารกับลูกค้า
อือฮึ
ได้ดีขึ้นนะครับลูกค้าที่คิด แค่ว่าฟิล์มกรองแสงมันลดความร้อนเฉยๆ
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าป้องกันรังสี ยู วี
อือฮึ
คราวนี้เราก็จะมองว่าในกลุ่มของคนที่ห่วงใยเรื่องธรรมชาติ
อือฮึ
เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เรื่องประหยัดพลังงาน
อือฮึ
เราก็คิดว่าเราน่าจะได้สื่อสารง่ายขึ้นกับคำนี้ที่จะ
ค่ะ
ไปสะกิดหูเขาสะกิดใจเขาอะครับ
อือฮึ อือฮึ ตรงนี้นี่เราเปลี่ยนแบรนด์ด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีการ rebranding อย่างเดียวหรือว่ายังไงคะ หรือว่าปรับภาพภาพลักษณ์เฉย
แบรนด์ไม่ ครับเป็นการปรับภาพลักษณ์แล้วก็ปรับทิศทางของแบรนด์ว่าเราจะไปในเรื่องของเป็น
ๆอือฮึ อือฮึ
Green Product ให้มากขึ้นแล้วก็จะมาเน้นเรื่องการลดพลังงานเรื่องการประหยัดพลังงานแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมครับ
อือฮึ อืมลดลง อือฮึ อือฮึ ที่ว่าประหยัดพลังงานอ่าตรงนี้นี่อยากถามว่าถ้าเกิดในเรื่องของอาคารมีการลดในเรื่องของค่าไฟอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอะคะตรง
ครับ จริงๆแล้วใช่อย่างที่ที่ที่ถามมาดีมากเพราะว่าจริงๆคนที่ตอนนี้ติดใช้ฟิล์มกรองแสงเนี่ยคิดแต่เรื่องการลดความร้อน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเขามองไปดีๆจริงๆอีก อีกอีก step นึงเนี่ยเขาจะรู้ว่านอกจากลดความร้อนแล้วเนี่ยมันยังช่วยประหยัดค่าไฟได้
อือฮึ อือฮึ
อย่างแอร์ที่ที่เราใช้ตามบ้านเนี่ย
ค่ะ
จากเดิมที่บางครั้งเราต้องตั้งไว้ถึงถึงตอนกลางวันเนี่ยถ้าถ้าเราต้องตั้งไว้ถึง
อือฮึ
สิบแปด สิบเก้า องศาเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราติดฟิล์ม เพื่อลดความร้อนที่เข้ามาในอาคารเราอาจจะปรับไปเหลือแค่สัก
ค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
อืม
ซึ่งพอเราไม่ต้องใช้คอมเพรสเซอร์
อือฮึ
ทำงานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยลดค่าไฟ
อือฮึ
ก็เช่นเดียวกันกับของรถด้วยเหมือนกันครับคือรถ
ค่ะ
ก็มันจะช่วยประหยัดน้ำมันเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ในกลุ่มของการประหยัดพลังงานแต่ว่าอาจจะ
อือฮึ
ผู้บริโภคหรือลูกค้าอาจจะยังไม่เคยคำนึงถึงจุดนี้
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าการเปลี่ยนจากคำว่าฟิล์มกรองแสงมาเป็นฟิล์มประหยัดพลังงานน่าจะทำให้ลูกค้าเข้าใจถึงสินค้าตัวนี้ได้มากขึ้นแล้วก็ตระหนักถึงเรื่อง
อือฮึ
การประหยัดพลังงานได้ดี
อือฮึ
ดีขึ้นครับ
ค่ะ ที่คุณชัยรัตน์บอกว่าปีนี้อ่า เราก็ยังถือว่ายังเติบโตกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ด้วยปัจจัยอะไรคะที่ทำให้เรายังเติบโตอยู่ค่ะ
ปัจจัยหลักๆของปีนี้ก็คงอย่างที่รู้กันว่ามันเป็นเรื่องของรถคันแรกนะครับคือถ้ารถออกเยอะคือตอนนี้ต้องต้องบอกว่าฟิล์ม
อือฮึ อือฮึ อืม
ฟิล์มเนี่ยยังค่อนข้างไปในในส่วนการใช้เนี่ยจะไปอยู่ในเรื่องของการตลาดรถยนต์สูง
ของรถ รถยนต์ อือฮึ
เราก็ถ้าตลาดรถยนต์โตเราก็โตตามตลาดรถยนต์คราวนี้ที่ที่เรามองเห็นอีกส่วนหนึ่งที่
อือฮึ
ที่สำคัญ
อือฮึ
แล้วก็ เรามองว่า มันน่าจะช่วยประหยัดพลังงานในภาพรวม
อืม
ทั้งประเทศได้ได้สูงขึ้นไปอีกถ้าเราไม่ใช่ใช้กันแค่กับในรถถ้าเราไปใช้กับอาคารสำนักงานบ้านเรือนด้วยเนี่ยก็จะช่วยกันประหยัดค่าไฟได้อีกเยอะเลย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ครับ
ค่ะ แล้วในช่วง อ่า เดือนเศษๆตรงนี้นี่เราวางกลยุทธ์ในการบุกตลาดยังไงบ้างอะคะ
ก็ในเวลาที่เหลือเนี่ยก็คือปีเอ่อไม่ใช่ปีของของปีนี้นะครับก็เดือนหน้าเนี่ยก็จะมีงาน
ค่ะ ปีนี้ค่ะ
Motor Expo ซึ่งเราก็จะไปออกบูธ
อืม
อยู่ในนั้นด้วยเราก็จะไปเน้น
อือฮึ
คอนเซปต์ใหม่ของเราด้วยเราก็จะไปโชว์ความเป็น
อือฮึ
Eco
อือฮึ
ฟิล์มนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตลาดรถที่เป็นฟิล์มกันรอยมือจับประตูก็คือตัว
อือฮึ
Maxima Clear Guard
อื มค่ะ
เราก็จะเอาไปโชว์อยู่ในงานด้วยครับ
อือฮึ แล้วหลังจากนี้จะได้เห็นผลิตภัณฑ์หรืออะไรใหม่ๆมาสู่ตลาดอีกไหมคะ ในส่วนของแมกมาเองอะค่ะ
ก็น่าจะมีครับตอนนี้จริงๆมีอยู่แต่ต้องต้องขอปิดเป็นความลับนิดนึงก็น่าจะเป็นในส่วนของ
อือฮึ อือฮึ
ตลาดอาคารที่เราจะ
อือฮึ
ไปไปโชว์ในปีหน้างาน Architect ประมาณเดือนเมษายนนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะได้น่าจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของตัวอาคารเองตรงนี้นี่เราวางทิศทางในการบุกตลาดหลังจากนี้ไว้ไงบ้างอะคะ
ก็จะให้ความรู้นะครับแล้วก็จะพยายามประชาสัมพันธ์เรื่องของความเป็นฟิล์มประหยัดพลังงานที่ไม่ใช่แค่กรองแสง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ ก็จะไปสื่อสารกับกลุ่มคนที่ ที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ คิดว่าจะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่จะไปเติม
อือฮึ
ในในใน section นี้ แล้วก็ ไปไปร่วมกันช่วยให้ ช่วยกันประหยัดพลังงานนะแล้วก็ช่วยกันให้โลกมันน่าอยู่ขึ้น
อือฮึ อือฮึแล้วคุณชลัดมองอ่าตลาดภาพรวมตลาดฟิล์มปีหน้าเป็นไงบ้างอะคะ
ตลาดฟิล์มปีหน้าน่าจะยังยังเติบโตอยู่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าอย่างรถที่มีการจองในปีนี้เนี่ยยังส่งมอบกันไม่หมด
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นจะไปส่งมอบกัน ก็ยังจะต่อเนื่องไปถึงปีหน้า ฉะนั้นยอดยอดการขายรถการออกรถถ้ายังสูงอยู่ก็คือในในตลาดของทางรถยนต์ก็จะมีการเติบโต
อือฮึ อือฮึ
ขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ ในส่วนของตลาดอาคารเราเราจากที่เราเห็นช่วง
อือฮึ
สองสาม ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันโตขึ้นทุกปีด้วยด้วยว่าอากาศมันร้อนขึ้นทุกปีอยู่แล้วครับ
อือฮึ อือฮึแล้วปีหน้านี่เราจะเพิ่มเป้ายอดขายหรือว่ายังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับก็ปีหน้าก็ยังตั้งเป้าขึ้นไป อีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อือฮึแล้วในช่วงที่เหลือนี่เรายังมีความกังวลหรือห่วงเรื่องปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเป็นของปีนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับจะเป็นของปีหน้าเนี่ยก็คงต้องดูเรื่องของว่านโยบาย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ของอย่างรถคันแรกเนี่ยจะมีการยืดออกไปต่ออีกแค่ไหน
ค่ะ อืม
อะไรยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของ ของของการเมืองเรื่องอะไรคงคงตอนนี้ยังมองไม่ไม่ได้ชัดนะครับแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
ถ้า อย่างเรื่องความกังวลเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรอย่างของปีนี้มันมันจบไปแล้ว
อือฮึ มันน่าจะ
อย่างต้องยอมรับว่าจริงๆปีนี้ก็ยังมีคนที่ยังกังวลอยู่เรื่องของของน้ำท่วมแต่ปีนี้ในเมื่อมันไม่เกิดขึ้นคิดว่าปีหน้าเนี่ย
อือฮึ
เรื่องความกังวลพวกนี้ยิ่งยิ่งน่าจะไม่มีแล้วก็น่าจะส่งผล ให้ตลาดสภาพมันเป็นปกติแล้วก็เป็นบวกมากขึ้น
อือฮึ
ครับ
แล้วเรามองเราวางทิศทางของเราในช่วงอ่าสามปีถึงห้าปีข้างหน้าเป็นไงบ้างอะคะ
ครับเราก็จะเน้นมาในเรื่องของความเป็น Green Product นะครับแล้วก็มีทิศทางที่ที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องที่จะพูดถึงเรื่องการ
อือฮึ
ประหยัดพลังงาน
อือฮึ
การร่วมกันช่วยสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเป็นทิศทางของของแบรนด์เรา
อือฮึ อือฮึอย่างถถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่า trend ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมว่ามองว่าปัจจุบันนี้คือลูกค้าเนี่ยก็ก็ก็คิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น
อือฮึ
สินค้าหลายๆตัวก็มีพูดถึงเรื่องการประหยัดพลังงาน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่ารถเองก็มีอีโคคาร์หรืออะไรอย่างนี้นะฮะจริงฟิล์มกรองแสง
อือฮึ
ก็ไม่ได้เป็นการพูดที่เกินจริงก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในอยู่ในในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยเรื่องการประหยัดประหยัดพลังงานได้ดีมากด้วยทั้งรถทั้งอาคาร
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับ
แล้วถ้าพูดถึงจุดเด่นของฟิล์มเราเลยอะถ้าเทียบกับคู่แข่งเป็นไงบ้างคะ
ก็หลักๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความคุ้มค่า
อือฮึ
อย่างคุณภาพ กับราคา
อือฮึ
ถ้า ถ้าเทียบกับ สินค้าที่อาจจะค่อนข้างมีแบรนด์ดังอยู่แล้วนิดนึงเนี่ยผมว่าความคุ้มค่าเราจะมากกว่า
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงการแข่งขันเลยเป็นไงบ้างอะคะคุณคุง
ความแข่งขันการแข่งขันของของของปีนี้หรือว่าจากนี้ไป
ตลาดฟิล์มอือฮึ ค่ะ
ค่อนข้าง จะแข่งขันสูงกันขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนก็เห็นอยู่ว่าอากาศมันร้อนขึ้น
อือฮึ อือฮึ
แล้วตลาดรถยนต์ก็ขยายตัว
อือฮึ
นะครับก็การแข่งขัน สูงมากครับ
อือฮึแล้วถ้าพูดถึงฟิล์มนี่ส่วนใหญ่การแข่งขันเขาแข่งกันด้วยอะไรอะคะ
ก็น่าจะเป็นทั้งเรื่องราคาบ้างเรื่อง
อือฮึ
เรื่องแบรนด์บ้างนะครับอย่างของเราเราก็จะพยายาม
อือฮึ
สร้างแบรนด์เราให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ
อือฮึ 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 แล้วถ้าพูดถึงในส่วนของราคาเองอะคะถ้าเทียบกับคู่แข่งของเราเป็นไงบ้างอะคะ
ราคาของเราถ้าเทียบกับแบรนด์ดังๆอยู่แค่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเรา
นะราคาขายนะครับ
เราถูกเราถูกกว่าเขาหรือว่าไงคะ
เราถูกกว่าเขาครับใช่ครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าเรื่องคุณภาพไม่ได้ว่าลดลงนะครับคุณภาพ
อือฮึ
คือเท่ากัน